ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบ กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องไดสตาร์ทค้างนะครับ ของรถไถฟอร์ดนะครับ อาการไดสตาร์ทค้างเป็นไงนะครับ ก็คือหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ที่ผมเจอมากับตัวนี่คือจะได้ยินเสียงวีดครับ ก็คือ เสียงไดสตาร์ทครับวิ่ง ตัวนี้เนาะ คือมอเตอร์สตาร์ทครับ ตัวนี้ครับ คือได้ยินเสียงวีดร้องเลยนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเสียงที่มันผิดปกติของของ ของหลังจากที่เราทำการสตาร์ทเครื่องแล้วครับ คือมันจะต้องมีแต่เสียงเครื่องยนต์นะครับ แต่นี่คือวันนั้น ผมเจอมาก็คือมีเสียงวีดครับ ผมก็เลยลงจากรถมาดูนะครับ ว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่ามันวีดแถวๆนี้นะครับ ก็คือลองฟังดูดีๆก็คือไดสตาร์ทค้างนะครับ คือตัวมอเตอร์ไดสตาร์ทนะค้าง หมุนตลอดนะครับ ชุด automatic start นะครับ คือมันกลับที่แล้วล่ะ แต่ว่า ไดสตาร์ทยังหมุนอยู่ทำไมไดสตาร์ทยังหมุนอยู่ครับ เพราะว่า สะพานไฟครับ ที่อยู่ด้านหลังตัว automatic start ตัวนี้ครับ มันไม่ยอมกลับที่ครับ มันไม่ยอมกลับที่ตรงนี้ครับสะพานไฟตรงเนี้ย มันไม่ยอมกลับที่เดิมก็คือมันไม่ยอมจากอะครับ คือมัน มันค้างครับ มันเชื่อมต่อตลอดนะครับ มันก็เลยทำให้มอเตอร์หมุนตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำสองอย่างก็คือ รีบปลดแบตให้ไวนะครับ รีบถอดขั้วแบตออกเลยนะครับ บวกหรือลบก็ได้นะครับ คือรีบถอดออกเลยนะครับ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเรารู้ว่า หน้าสะพานไฟนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านด้านหลังนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงหลักไฟเยอะๆเนี่ย สะพานไฟจะอยู่แถวนี้นะครับ ให้เราใช้ไม้นะครับ ไม้ครับ ไม้ท่อนฟืนอะไรครับ กลมๆก็ได้ครับ เคาะครับ กระแทกกระแทกครับ กระแทกกระแทกแถวๆนี้ครับ ด้านท้ายหลักเนี่ยครับ ของชุด automatic start เนี่ยครับ บางทีอาจจะทำให้หน้าสะพานไฟครับ มันหลุดแล้วก็จากออกนะครับ ก็ทำได้สองอย่างนะครับ ที่ผม คิดอยู่นะครับ ผมคิดอยู่ก็มีสองอย่างครับ ที่จะต้องรีบทำนะครับ ก็ได้คิดได้แค่นี้นะครับ ส่วนคนอื่นอาจจะมีวิธีการอย่างอื่นนะครับ ก็ ลองแชร์ๆกันดูนะครับ แชร์ๆกันมาว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามันค้างแล้วเราต้องรีบปลดออกอย่างไวนะครับ ไม่งั้นมอเตอร์สตาร์ทเราจะจะเกิดความเสียหายได้นะครับ อาจจะไหม้ได้ สาเหตุนะครับ ผมเดาๆก็คือ หนึ่งเราอาจจะสตาร์ทลากยาวนานนะครับ ถามว่าเวลาเราสตาร์ทลากยาวนานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้กระแสนะครับที่ไหล ที่ไหลระหว่าง หน้าสะพานไฟตรงนี้นะครับ คือมันไหลนานจัดแล้วมันมันเกิดความร้อนนะครับ มันเกิดความร้อนแล้วทำให้หน้า contact เนี่ยหน้าสะพานไฟเนี่ยมันมันมันร้อนแล้วมันติดกันนะ มันเริ่มจะติดกันครับ มันก็เลยทำให้เกิดการค้าง ของสะพานไฟนะครับหนึ่งครับคือสตาร์ทนานกระแสสูงเกิดความร้อนที่หน้าสะพานไฟนะครับ เกิดการจะอาจจะ ทำให้เกิดการติดกันได้นะครับสอง ระบบกลไกนะครับ กลไกของชุด ไอตัว automatic start ตรงนี้นะครับ ด้านในเนี่ย มันเอิดอาจจะเกิดจากการติดขัดนะครับ คือคือมันไม่ยอมวิ่งกลับนะครับ กลไกการดันสะพานไฟด้านในตัวของมันเองอ่ะ ก็คือมันไม่ยอมวิ่งกลับที่นะครับ อาจจะเกิดจากการติดขัดของสนิม หรือว่าไม่ได้มีการหล่อลื่น หรือว่าไม่มีการซ่อมบำรุงนะครับ ตามระยะนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะครับ เท่าที่ผม คิดได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ อันนี้ก็แชร์แชร์ กันไปนะครับว่า มันมีลักษณะยังไงครับของอาการไดสตาร์ทค้างนะครับ เพราะว่าผมก็ เคยได้ยินแต่เขาแบบ พูดกันนะครับ แต่ว่าไม่เคยเจอนะครับ ว่าไดค้างมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แล้วก็มีไอเดียอะไรก็แชร์เข้ามาได้ครับ รับฟังทุกความคิดเห็นครับผม วันนี้ก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม